อย่างนะ
ไปกนเอามันแก้ว
ไปกลเอาอยู่ไหน
เด้อ
ให้ไผไปกล
มึงบ่เอากับมึงบ่ไปกน
ต้องปลูกอะไรตัว สวัสดีค่ะนี่ผมก็ช่องพลายทองคำนะคะ
สวัสดีค่ะ ได้อะไรพลุงพลังหมดเลย
อันนี้ได้ต้มมาให้ปู่ อันนี้ได้ของฝากให้ปู่ แล้วก็
อะไรของฝากนะ
ขนมกับโอวัลตินค่ะ แล้วก็น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ไออะไรนะ
ของหวาน
ของหวานกับผงชูรสป้าบอกว่า ปู่ไม่มีผงชูรสกินแล้วก็ซื้อมาให้ทั้งสองถุง
<laughs>
ก็จะเอาไปฝากปู่กันนะคะ
หมด โอ้โห ดู ของฝาก เยอะมาก
ปะ
ไหนเรียกปู่ดูสิ
ปู ปู ไม่มีเสียงสาวนะปู ไม่เอิญอยู่มาขาน ของมาฝาก เฮ็ดหยัง เอาขนมกับตกมาให้
เอามาหลายๆคนสิขึ้นบ้านนะ
เออโอ้ อย่างนะ
หลายๆ
เอามาหยังหลายเถอะเขาเต็มบ้านแล้ว
เป็นหยัง
สิขึ้นบ้านแล้วจะเอามาให้ยัง
สิไปนอนบ้านบ่บัดนี้ ไปมือใด
เอ้า
ย่างนั่นเกี่ยวขึ้นแล้ว
ไปมือใด
สิขึ้นบ้านก็เสียไปไว้ให้ป้าอยู่บ้านตัว
สักสองสามมือเพราะเขาตาก
เนาะ
ใช้เขา
เขาตากอยู่บ้านนั่นละ
หน้าโรงเรียน
คือได้หลายแถวว่าเขา
หาเกี่ยวขึ้นแล้วนะยังให้
ห่อนบ่นี่
ได้มีทางใส่น้ำแข็งวะนี่
ฮะ
กระติกใส่น้ำแข็งอยู่ใส่
เด้ พ่นอยู่ ยังจะกติก
กินของหวานบ่ทำอะไร
แกะของหวานให้ปู่กินค่ะ ปู่ก็บอกว่าไม่กินแต่เราให้กิน ว่าได้กินวันหลังมันจะบูดนะคะ
อ๋อ เพราะว่า เราซื้อมาแล้วกว่าจะได้กินนะคะ มันกลัวมันจะเสียนะคะ
ตาก
ก็เลย
มือเดียวมือเดียวก็ขึ้นเลย
รีบทำให้ปู่กิน
นี่ของหวาน
ไหน
เขาไม่ได้
คนเนี่ยหน่อยสิ
เกียบ
โอ้โหไป
เอาของหวาน กินบ้างอ่ะ
โอ้ยเอามากูกินดีเลยเนาะ
โอ้ยกินไปเถอะ
<laughs> ป้อนเลย
เอามาลงทองนะ
ไม่หยังไม่สิบลง กินหวะ
กินแล้ว
กินไหนยังทำหีอีก
กินแล้วกินไป
กินโลซื้อมาให้กินนี่เอาซิมเบิ้ง
ที่มันก็แซ่บเลย
ซิมนั่นละ
ร้านจอย
ไม่ให้ป้อนอีก เป็นยังไงแซ่บบ่
อืม
แซ่บก็กินให้เมื่อถ้วย ไม่ป้อนก็ไม่กินนะคะ ยังจะไม่ให้ป้อนอีก
ปู่จะกินเอง ยกถ้วยให้เลย
อ่ะ อยากกินอีก
จะได้ยกสด เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ไม่กินน้ำแข็งอะนะเบิ้งแน่ กินน้ำแข็งเลยก้อนเบลอเลย
พ่อมึงเห็นหรอ
ไปโรงเรียน
โอ้ยแม่งพุ่น
แซ่บบ่
แอบแล้วเนาะ เพราะว่าซื้อยามาเวียบซื้อ
ไปหยังนะ
ไปคนเอามันแก้ว
ไปกลเอาอยู่ไหน
เด้อ
ให้ไผไปกล
มึงบ่เอากับมึงบ่ไปคน
อุ้ยปลาคอ
เออปูอีกามันกินปลา
ไป
จอยไปดูดิ
นะ ไปดูปลา เอาทางตรงก่อน พี่ตรงนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ปลาตายไปเยอะ
ปลา ปลาอะไรอ่ะ
ไม่มีที่ใส่เด้
จับไปเลย
ไม่กล้าจับปลา มันตายแล้วกล้าจับยุ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ขาดอะไรนี่ ตายแล้วแหละ แอ่งแมงเลย
โห
ไม่มีลูกตาแล้ว โอ้โห ขึ้นอืดแล้ว แข็งปกเลย
ไหน
ปลาแข็งปกเลย เหม็นแล้วอ่ะ มันกินไม่ได้ ดูปูนะคะ ไปซื้อยาฆ่าน้ำขาวมาให้แป๊บเดียว ออกมาทำอะไรอีกก็ไม่รู้ ปู ปู เรียกก็ไม่ตอบอีก ปู
มัน
เฮ็ดอีหยัง
มัน
ขุดบ้านเฮ็ดหยัง เอาไปเฮ็ดหยัง
มึงบ่อยากกิน
คุณหายเอาไปกินดิ
นี่ โอ้คนไหนแล้วยังว่าบ่อยาก
บอกให้ มาขุดเองแต่ตัวเองมาให้แต่ตัวเองมาขุดให้นะคะ
นี่เบิ่งไปยัง
หัวใหญ่ปะ
หัวนิดหน่อยเอามันขึ้นมาอย่างนะ
โอ้โห ดูจอยมันที่ปู่ขุด
เอายังมาใช้เอา
นี่ดิ
ใช่
โอ้หัวน้อยๆอย่าเอามันขึ้นมา
ทุ่ง หัวใหญ่ๆเอาไปต้มกินเอาไปเผาอร่อย
นี่ นั่นอยู่แต่อยากมันจะขึ้นคนอะไรคนทนกับพ่อ
ได้ขุดเบิ้ง
แน่เห็นบ่
เสียมอย่างมันมีแค่หน่อยเดียว
ก็เหมือนกันครับแต่ว่า
มันมีหลายว่าเยอะ
คนกัน
ไหนใจลองมาขุดดูดิ
มันน่ะ
ฮะ
ไหนใจมันขุดเบิ้ง
อ้าว
โอ้ เบิ้งจังได
ไหน
เอ๊ะมันอยู่แถวนี้ก็เทียบหาไป
นี่ได้แล้วหัวหนึ่งหัวน้อยๆ
ไหน โหหัวน้อยๆดูปู่ขุดได้แต่หัวใหญ่ๆ
นั่นแหละกู
นี่บ่ เป็นอย่างแบบนี้
อ้าว จะสู้ปู่ได้หรือเปล่า
คนเบิ่งหากมันเปียง
มันนี่เด้หากมันนี่ หากมันยาวเนาะ คุณจังไดสิเจอหัวมันล่ะ
ใจระวังมือปู่
นี่ เจอหัวมันละ
ไหน
นี่หัวมัน
โอ้
ใช่ไหมไม่รู้ นี่แหละหัวมัน หัวมัน
ก็หัวมันนั่นแหละ <laughs> ขุดมันจะไม่ให้เป็นหัวอะไร โหท่าขุดแบบ ชำนาญมาก
เดี๋ยวมันผลมาเด้อว่าจะเกิด โอ้ไปชอบเพียง
หัวหน่อย
ไหน
อะไร
เอาขุดเอง ครับ
<laughs>
โอ้ย
คุณว่าเป็นดอกห้อย
ไผสิเหลียวเห็น
ใช่ไหมปู่บอกปู่มองไม่เห็น
นั่น
นี่ก็มีแต่หัวหน่อยๆเท่านั้นตัว
ฟ้าห้องแล้ว
คนมานี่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 มันอยู่นี่
เอาไหนขุดเบิ้ง
แถวนี้ล่ะ
แถวนี้น่ะแถวใดเยอะ นี่เห็นหัวมันแล้วนี่ หัวหน่อยอีกคือเก่าละ เบิ้งส่งละ เบิ้งละ ดูหัวน้อยมากเลยให้ขุด
ทำนั่นตัวมันแคบดีไหม
เจ็บอยู่
โอ้มันหน่อยพูด เอามันเก็บไว้นี่ละปู่จังมาขุดไหม
เอาไปมูนี่เอายังใช้
เนาะไปสนั่นละ
นั่นทงยางนั่น
จ้ะ
ใช้เอาไปวะ
ดูปู่ขุดไว้ให้ กระปอมขุดได้กี่หัว
ได้3หัว
ได้แต่หัวน้อยๆปู่ขุดได้แต่หัวใหญ่ๆ
ดูยังอเมริกาแล้วมาไปถมอีก
โอ้คนโหขุดมันขนาด
พวกหูขุดไหม
ปู่ว่าอีหยังนะ
ยัง กอนี่ยังกอนั่นนี่
คนขุดว่าเป็นเนาะ
โอ้ใช่ฮ้อน
อ๋อห้าห่อนกับไปที่ไหนที่สิมาเอาถุงใส่
นั่นเด้อว่ายังไม่ใช่
ห่วย
โอ้โหกระปอมวันนี้มาได้งานมากเลยนะคะมาหาคุณปู่ อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
ฮะ
ทำอะไร
วีข้าวให้คุณปู่
อะไรนะ
มาวีข้าวให้คุณปู่
<laughs> มาวีข้าวให้คุณปู่
แล้วเขาพูดภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
<laughs> ก็ตากข้าวไง มาเขาเรียกว่ามาอะไรนะ เพราะว่าอันนี้เป็นข้าวที่คุณปู่ทำอยู่นาน้ำมูลนะคะแม่ FC ที่เวลาพ่อพจน์ไปหาก็ได้สูบน้ำเข้าให้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ คุณปู่เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ แต่ว่ายังเกี่ยวไม่หมดนะคะ ก็ได้นี่แหละค่ะแม่ FC ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ หน้าโรงเรียนเลยนะคะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะ ยอดเลยกระปอมวันนี้มาได้งานมาก ไปช่วยปู่ขุดมันไม่พอ ได้ตากข้าวให้คุณปู่อีก แต่ว่าคุณปู่ไม่ได้อยู่บ้านนะ คุณปู่อยู่นาน้ำมูลนะคะ อันนี้ป้า
บอกให้กลับบ้านก็ไม่ยอมกลับ
อันนี้เป็นป้านะคะ ที่ตากให้นะคะ ก็เลยมาช่วยคุณป้าตากนะคะ บอกว่าไปรับปู่กลับบ้านเลย
ไปรับไรเขาบอกว่าเขายังไม่เกี่ยวอีกนานเลยเขากลับยังไม่ได้
พอเกี่ยวข้าวเสร็จอีกนานนึงไปอุ้มขึ้นรถกลับบ้านเลยเด้อ เขาบอกว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วจะกลับมาอยู่บ้านนะคะ
เขาจะยอมกลับให้ไหมล่ะ
กระปอมต้องทำให้เสร็จนะเนี่ย ต้องตากข้าวให้เสร็จแล้วค่อยกลับบ้าน เพราะว่าไม่ได้อยู่ช่วยป้าเก็บนะคะ เพราะกระปอมต้องเดินทางกลับบุรีรัมย์ต่อนะคะ ทำเป็นไงบ้างคะแม่ FC ผ่านไหมคะชำนาญการหรือเปล่าทำงานนี่ อย่าเอาข้าวออกจากผ้าดางนะ ก็เหมือนกัน ความหมายเดียวกันจ้ะ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักพี่ทองน้อยๆและขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องและเหลืองไว้และอกเอาใจพ่อแม่ FC ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ